สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวัน ศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายนนะครับสำหรับจีนเมื่อวานบ่ายก็เสียดายเนาะเสียดายเสียดายจริงครับ มี สี่สี่เก้า ครับมา สี่สี่แปด สี่สี่ ให้ติดไปไปคู่ใน แอบ ลุ้นนะครับ อีก สอง รอบสุดท้ายครับเริ่มกันที่เช้านี้ครับสำหรับฮั่งเส็งเปิดเช้าเปิดที่บวกครับสองเจ็ดสองแปดสี่ครับ สองเจ็ดสองแปดสี่ ครับเด่นสุดที่จับได้ชอบ แปด ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง แปด นะครับ ถ้าถูกใจเลขที่ผมวางตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ สำหรับเช้านี้ แปด ครับ แปด อะไรดี ถ้ามองเบื้องต้นเป็นกลุ่มเลขคู่นะครับ ขาด หกศูนย์ศูนย์หก โอเค ศูนย์แปด ศูนย์แปดหกศูนย์ ครับ ศูนย์แปดหกศูนย์ สามแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปด เก้าแปด มัดสี่เข้าไปครับผม ระวัง เก้าแปดหกแปด ตัวเดียวกันนะครับ ระวังนะครับ ก็เอาสี่ไปมัดครับ เพื่อเล่นสาม สามตัวครับ อยากแตกตรงเล่นสามกลับหกกลับไปนะครับ เก้าแปดหกแปด ระวังให้ดีครับ สำหรับฮั่งเส็งเช้า สิบเอ็ดโมง รู้ผลครับ ก็มาลุ้นกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ พิจารณาแล้วลองดูครับ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับ